แล้วในการใช้ชีวิต สิบสอง คนที่อยู่ในบ้านมันสนิทกันจริง ๆ เลยไหม?
สนิท มีทั้งสนิท
อืม
มีทั้งไม่สนิท สนิทมาก สนิทน้อย ชอบคนนี้ ไม่ชอบคนนี้ มีจริงๆ สมมุติเราโมโหขึ้นมาอย่างเงี้ย เราเลือกที่จะพูดหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น
อ
มันเป็นมุมนั้นแหละ
ื
แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของเรียลิตี้
ม อา มันได้เห็นทุกมุมจริง ๆ
ใช่ หนูก็เกิน หนูเป็นคนพูดตรง
<laughs> อา
เออ แต่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน สมมติอะไรไม่ ไม่ ไม่ ไม่เก็ต สมมติคนนี้ทำพฤติกรรมประมาณนี้ใส่เราเรางงอ่ะ
เราก็พูดเลย
ทำไมเออ ทำไม ทำไมพูดแบบเนี้ย เราถามว่าตอนนั้นฝ้ายอายุ
เออ
สิบแปด สิบเก้า เอง
อา เราก็เลือกที่จะพูด
ใช่ พูดพูด
เลย
โดนด่าฉ่ำ
<laughs> แล้วตอนนั้นนินทาเพื่อนยังไงอะ มันต้องเป็นการนินทาในเมื่อเราติดไมค์
ถอดถอด ถอดไมค์ ถอดไมค์
อ๋อ ถอดไมค์ได้ด้วยเหรอ?
แกล้ง แกล้ง แกล้งทำเป็นจะเล่นน้ำ ถอดไมค์ แล้วก็โดนครูใหญ่เรียกทำโทษว่า
<laughs>
คือรายการเนี้ย คุณต้องลงน้ำจริง คุณถึงถอดไวเลสได้ แต่ถ้าคุณแค่แบบไปนั่งห้อยขา
อา
แล้วนั่งคุยกันเมาท์มอย อย่างเงี้ย มันต้องติดไมค์
เออ
ก็โดนทำโทษ
ทำโทษตอนนั้นคือยังไงคะ?
ใช่ เรียกเข้าห้องเย็น
อา ไปตักเตือน อย่างเงี้ยเหรอ?
ตักเตือน ใช่ค่ะ ตักเตือนว่าแบบห้ามทำแบบนี้
อ๋อ
เพราะว่ากติกาของรายการก็คือคุณผู้ชมเขาสามารถได้ยินสิ่งที่เราพูดทั้งหมด
ตลอดเวลา
ใช่ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าคุณก็ต้องควบคุมเรื่องราวที่คุณจะคุยกัน
อา
แต่ตอนนั้นเด็กไง เด็กก็จะมีแบบว่ายายนี่ปิ๊งยายนี่เออเอาอย่างนี้หมั่นเคี้ยวยายนี่
อา ๆ เราก็อยากเมาท์อะเนาะ เออ
มันก็จะมีการแบบเออ
เออๆ
เมาท์มอยกันอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอเค ก็ไม่ ไม่ ไม่ทำ